อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับอัคระในการที่จะทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับคลิปนี้เรามาอัปเดตวันฉายหนังแล้วก็ซีรีส์ของทาง MCU อย่างเป็นทางการนะครับ ในเฟสนี้เนี่ยเรื่องราวของ MCU มีความกว้างมากขึ้น หนังและซีรีส์ต่างๆเนี่ยอัดแน่นมาให้เราดูแทบไม่ทันเลยทีเดียวครับไม่เพียงแต่ซีรีส์ใหม่ที่ฉายลงทาง Disney Plus นะครับ แต่ซีรีส์เก่าที่เคยอยู่ทาง Netflix เนี่ยในเดือนมิถุนายนนี้ก็กลับมาฉายที่ช่อง Disney Plus ในหมวดของ Marvel นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น Iron Fist Luke Cage Daredevil นะครับ Jessica Jones รวมถึง Defender ด้วยครับ ถือได้ว่าตอนนี้เนี่ยซีรีส์ของ Marvel เมื่อสมัยก่อนครับกลับเข้ามาอยู่ที่ช่อง Disney Plus เนี่ยเกือบจะหมดทุกเรื่องแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่เคยดูซีรีส์เก่าๆของทาง Marvel ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ที่ Disney Plus นั่นเองครับเอาเป็นว่ามาพูดที่หนังและก็ซีรีส์ใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ซึ่งทาง MCU ก็ได้มีการสับเปลี่ยนวันฉายและก็โยกย้ายลำดับของหนังและก็ซีรีส์ต่างๆเนี่ยเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ และก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตครับซึ่งอัคราก็จะเรียงลำดับตามวันฉายนะครับแล้วก็จะพูดรวมกันไปเลยทั้งหนังและก็ซีรีส์ที่มีความเกี่ยวข้องกับเส้นเรื่องของ MCU นั่นเองครับ มาที่เรื่องแรกครับนั่นก็คือซีรีส์ Ms. Marvel นะครับที่กำลังจะฉายให้เราได้ชมกันในวันที่ 8 มิถุนายนนี้ครับณเวลาที่อัครได้ทำคลิปนะครับก็คือวันที่ 6 มิถุนายนเพราะฉะนั้นเนี่ยอีก 2 วันนับจากนี้เราจะได้ชม episode แรกของซีรีส์ Ms. Marvel ครับโดยซีรีส์เรื่องนี้เล่าถึงเหตุการณ์วัยรุ่นชาวปากีสถานอเมริกันนะครับอย่าง Kamala Khan ที่เธอคลั่งไคล้เหล่าอเวนเจอร์โดยเฉพาะ Captain Marvel ครับโดยเธอได้รับพลัง cosmic จากกำไลวิเศษที่ได้มาจากบรรพบุรุษของเธอครับจนทำให้เธอนั้นกลายมาเป็น Ms. Marvel ถือได้ว่าเธอเป็นฮีโร่หญิงยุคใหม่ที่เป็นชาวมุสลิมคนแรกของ MCU ครับซีรีส์เรื่องนี้สตรีมมิ่งที่ช่อง Disney Plus Hotstar นะครับมีจำนวนทั้งหมด 6 ตอนเริ่มฉายวันพุธที่ 8 มิถุนายนนี้ครับจากนั้นเราก็ไปต่อกันที่หนังเรื่อง Thor Love and Thunder ครับที่เป็นเรื่องราวการผจญภัยของเทพเจ้าสายฟ้า Thor นะครับพร้อมกับการกลับมาของเจนฟอสเตอร์แฟนเก่าของเขาที่มาในบทบาทใหม่อย่าง Migthy Thor ครับพร้อมด้วยวายร้ายอย่างนักล่าเทพเจ้าอย่าง Gorr the God Butcher นะครับที่แสดงโดยคริสเตียนเบลนอกจากนี้เนี่ยก็มีตัวละครสมทบอย่างคอกและก็ Valkyrie ครับและที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือแก๊ง Guardians of the Galaxy ที่มาร่วมสร้างสีสันให้กับหนังเรื่องนี้ให้มีความสนุกมากยิ่งขึ้นครับถือว่าเป็นหนังของ Avenger รุ่นแรกที่เดินทางมาถึงภาคที่ 4 แล้วนะครับซึ่ง Thor Love and Thunder นั้นฉายในโรงภาพยนตร์ในไทยในวันที่ 6 กรกฎาคมนี้ครับจากนั้นอีก 2 วันเนี่ยทางฝั่งอเมริกาก็จะเข้าโรงฉายตามมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามพลาดไม่ได้กับ Thor Love and Thunder ครับเรื่องราวต่อมาครับมาพูดถึง I Am Groot ครับเป็นแอนิเมชันหนังสั้นที่นำเสนอเรื่องราวของ Groot หนึ่งในสมาชิกคนสำคัญของแก๊ง Guardians of the Galaxy ครับซึ่งเรื่องราวของ I Am Groot นั้นจะไม่ได้ส่งผลต่อภาพรวมของ MCU มากนักนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเลยนะครับว่าทั้งเรื่องราวของเรื่อง I Am Groot นั้นจะมีแต่คำว่า I am Groot ทั้งเรื่องหรือไม่นะครับแต่ถือว่า I am Groot นั้นเนี่ย เป็นการเรียกน้ำย่อยก่อนที่เราจะได้ชม Guardians of the Galaxy Volume 3 ครับ ซึ่ง I Am Groot ก็สตรีมมิ่งที่ช่อง Disney Plus นะครับ มีจำนวน 1 ตอนในวันพุธที่ 10 สิงหาคมปี 2022 นี้นั่นเองครับ หลังจากนั้นในเดือนเดียวกันนะครับ เราจะได้พบกับซีรีส์ She-Hulk ครับ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้นำเสนอเรื่องราวของ Jennifer Walters นะครับ ทนายความสาวที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีความของเหล่ายอดมนุษย์ครับ แล้วก็เป็นญาติกับบรูซแบนเนอร์ จนถึงวันหนึ่งนะครับ เธอกลายมาเป็น She-Hulk เธอมีความทรงพลัง ร่างกายสูงเกือบ 2 เมตร แล้วก็มีผิวเป็นสีเขียวเหมือน The Hulk นั่นเองครับ เรียกได้ว่าเธอคือฮักในเวอร์ชั่นผู้หญิงนะครับ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็สตรีมมิ่งที่ช่อง Disney Plus Hotstar มีจำนวน 9 ตอน เริ่มวันพุธที่ 17 สิงหาคมปี 2022 นี้เช่นกันครับ ถัดจากนั้นไปอีก 3 เดือนกว่านะครับ เราจะได้ชมหนังเรื่อง Black Panther Wakanda Forever ครับ ซึ่งก็จะพาเราสำรวจลงลึกไปยังโลกของวากันดานะครับ ดินแดนที่มีเทคโนโลยีและก็ความก้าวหน้าต่างๆ ที่โลกปัจจุบันหาเปรียบเทียบไม่ได้เลยครับ เราจะได้กลับมาพบกับตัวละครที่มากมายหลากหลายนะครับจากภาคแรกครับ รวมถึงในหนังเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีการเปิดตัวตัวละครใหม่อย่าง Namor ด้วยครับ ที่แสดงโดยนักแสดงเทนอชเฮอร์ตาครับ ซึ่งตัวละคร Namor เนี่ยนะครับเป็นลูกครึ่งระหว่างมนุษย์กลายพันธุ์กับชาวแอตแลนติสครับ หนังเรื่องนี้ก็ยังได้ผู้กำกับคนเดิมอย่าง Ryan Coogler นะครับที่สร้างความสำเร็จให้กับ Black Panther ภาคแรกอย่างล้นหลามครับ แน่นอนครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้จะมีการไว้อาลัยให้กับ Chadwick Boseman นะครับนักแสดงนำที่รับบทเป็นทีชาร่าผู้ล่วงลับไปแล้วนั่นเองครับ ซึ่ง Wakanda Forever นั้นก็ฉายที่โรงภาพยนตร์ในวันที่ 10 พฤศจิกายน ปี 2022 นี้ครับ จากนั้นครับเราก็พบกับเรื่องราวของ The Guardians of the Galaxy Holiday Special ครับ ถือเป็นภาพยนตร์สั้นที่สำคัญ เพื่อเตรียมตัวก่อนที่เราจะได้รับชมหนังใหญ่อย่าง Guardians of the Galaxy Volume 3 นะครับ โดยทางผู้กำกับเจมส์กันเนี่ยบอกว่าหนังสั้นเรื่องนี้จะมีการแนะนำตัวละครใหม่ที่สำคัญมากต่อ MCU ครับ ดังนั้นห้ามพลาดเด็ดขาด ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดของ The Guardians of the Galaxy Holiday Special นั้นเนี่ยก็จะมีความยาวไม่เกิน 40 นาทีครับ ถือว่าเป็นการเรียกน้ำย่อยที่ดี และก็เป็นกลยุทธ์ที่สำคัญของการนำเสนอเรื่องราวต่างๆของ MCU ให้มีความแปลกใหม่และก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ The Guardians of the Galaxy Holiday Special นี้นะครับจะสตรีมมิ่งที่ช่อง Disney Plus Hotstar จำนวน 1 ตอนในช่วงเดือนธันวาคมปี 2022 นี้นั่นเองครับ ถือได้ว่าหมดปี 2022 ไปนะครับ ขึ้นสู่ปีใหม่ในปี 2023 กับ Ant-Man and the Wasp Quantumania ครับ เป็นภาพยนตร์ภาคต่อของ Ant-Man and the Wasp ภาค 2 นะครับ ที่จะขยายขอบเขตเรื่องราวของมิติควอนตัมที่มีผลต่อการเดินทางข้ามเวลาใน Avengers Endgame นั่นเองครับ นอกจากนี้เนี่ยจะมีการเปิดตัววายร้ายคนสำคัญของ MCU อย่าง Kang the Conqueror นะครับ ที่มีความเชื่อมโยงกับตัวละคร He Who Remains ในซีรีส์ Loki นั่นเองครับ โดย Ant-Man and the Wasp Quantumania นี้นะครับ จะฉายที่โรงภาพยนตร์ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ปี 2023 นั่นเองครับ ต่อมาครับได้ดูสักทีนะครับกับ Guardians of the Galaxy Volume 3 ครับซึ่งเป็นภาพยนตร์ภาคต่อของ Guardians of the Galaxy ภาค 2 หรือ Volume 2 หลังจากการจากไปของยอนดู หัวหน้าทีมราเวนเจอร์นั่นเองครับซึ่งภารกิจหลักหลังจากที่พวกเขาร่วมเดินทางไปกับ Thor ทำให้แก๊ง Guardian ต้องออกไปผจญภัยเพื่อไปพิทักษ์จักรวาลอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องราวอาจจะมีความเกี่ยวข้องและก็เชื่อมโยงกับ Eternal รวมถึงเหล่า Celestial ด้วยครับนอกจากนี้เนี่ยหนังเรื่องนี้ยังมีการเปิดตัวตัวละครสำคัญอย่างอดัมวอร์ล็อกที่แสดงโดยวิลพอลเตอร์นะครับการมาอย่างอดัมวอร์ล็อกนั้นอาจจะมีผลเชื่อมโยงสำคัญให้กับจักรวาล MCU ต่อไปในอนาคตนั่นเองครับดังนั้นเนี่ย Guardians of the Galaxy Volume 3 นั้นจะฉายที่โรงภาพยนตร์ในวันที่ 5 พฤษภาคม ปี 2023 นี้ครับ หลังจากนั้นอีก 2 เดือนต่อมาครับเราจะได้ชมหนัง The Marvels ครับซึ่งก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์ภาคต่อของ Captain Marvel ที่มีนักแสดงนำอย่างบรีลาสันกับบทบาท Captain Marvel นะครับนอกจากนี้เนี่ยทีโยนาแพริสที่รับบทเป็นโมนิก้าแรมโบลูกสาวของเพื่อน Captain Marvel อย่างมาเวลแรมโบซึ่งโมนิก้าแรมโบนั้นก็เป็นตัวละครสมทบที่เกิดขึ้นในซีรีส์ WandaVision มาแล้วครับแน่นอนครับเราจะได้เห็น Kamala Khan หนึ่งในตัวละครสำคัญจากซีรีส์ Ms. Marvel มาปรากฏในหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับถือว่าเป็นหนังรวมหญิง 3 คนด้วยกันครับของ MCU ยุคใหม่ นอกจากนี้เนี่ยยังมีนักแสดงเกาหลีอย่างพัคโซจุนจะมาเป็นนักแสดงสมทบอีกคนหนึ่งให้กับหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับ The Marvels นั้นมีกำหนดฉายในโรงภาพยนตร์ในวันที่ 28 กรกฎาคม ปี 2023 นี้ครับหลังจากนั้นนะครับก็มีซีรีส์ต่างๆมากมายครับที่จะเกิดขึ้นในปี 2023 ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ Echo นะครับซีรีส์ภาคแยกที่มาจากตัวละครในซีรีส์ Hawkeye อย่าง Maya López ครับหรือฉายาของเธอที่เรียกว่า Echo นั่นเองซึ่งก็แสดงโดยนักแสดงที่มีความบกพร่องทางการได้ยินอย่างอควาคอกนะครับโดยเรื่องราวของเธอนั้นเกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์ที่เธอมีความเกี่ยวข้องกับคิงพินในตอนท้ายของซีรีส์ Hawkeye ครับรวมถึงความเข้าใจผิดบางอย่างที่เกิดขึ้นซึ่งก็ทำให้เธอนั้นได้ปลดล็อกเรื่องราวของความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นกับ Hawkeye นั่นเองครับนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ของ Maya López หรือ Echo ครับซึ่งซีรีส์เรื่องนี้ก็จะสตรีมมิ่งที่ช่อง Disney+ Hotstar ในปี 2023 นะครับแต่ยังไม่มีกำหนดฉายอย่างชัดเจนนั่นเองครับต่อมาครับถือเป็นซีรีส์ที่หลายคนตั้งตารออย่าง Secret Invasion ครับซีรีส์เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการบุกรุกของชาว Skrull นะครับรวมถึงเรื่องราวของนิกฟิวรี่ที่กลับมารับบทโดย Samuel L. Jackson เช่นเดิมครับโดยเรื่องราวนั้นก็จะมีการพูดถึง Skrull มากขึ้นนะครับซึ่ง Skrull นั้นก็คือเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่างดาวที่มีการปลอมตัวเป็นใครก็ได้ครับแล้วก็แทรกซึมอยู่ในอารยธรรมมนุษย์โดย Skrull นั้นปรากฏตัวครั้งแรกในหนังเรื่อง Captain Marvel ปี 2019 ครับซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยพวกเขาเป็นเหยื่อของสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โดยชาวครีครับนั่นก็ทำให้ Skrull ในหนังเรื่อง Captain Marvel นั้นมีฐานะเป็นผู้ลี้ภัยนั่นเองนะครับแน่นอนครับซีรีส์เรื่องนี้เราจะได้เห็น Skrull และก็อดีตหน่วยชิลอย่างนิกฟิวรี่มาร่วมสร้างปฏิบัติการในซีรีส์เรื่องนี้นะครับซึ่งน่าจะเป็นความเชื่อมโยงจากเครดิตของหนังเรื่อง Spider-Man Far From Home ครับที่เราเห็นนิกฟิวรี่นั้นอาบแดดอยู่บนยานที่มี Skrull อยู่นั่นเองนะครับแน่นอนครับซีรีส์เรื่องนี้ สตรีมมิ่งที่ช่อง Disney Plus Hotstar มีจำนวน 6 ตอนด้วยกัน และก็ยังไม่มีกำหนดฉายอย่างแน่นอนครับ ซึ่งก็น่าจะมีกำหนดฉายในช่วงปี 2023 มาพูดถึงซีรีส์แอนิเมชันกันบ้างครับ กับซีรีส์ X-Men 97 ครับ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้นะครับ จะพูดถึงเหล่า X-Men หลังจากเรื่องราวก่อนหน้าในช่วงเดือนกันยายนปี 1997 นั่นเองครับ ซีรีส์เรื่องนี้มีความเกี่ยวข้องกับชาวเซเวีย ในการพาผู้คนนะครับไปยังอาณาจักรใหม่ที่เกิดขึ้นครับ เรื่องราวของแอนิเมชันเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ติดตามได้ที่ Disney Plus Hotstar ในช่วงปี 2023 นั่นเองครับ ซีรีส์เรื่องต่อมาครับ เป็นซีรีส์ที่น่าสนใจมากเช่นเดียวกันครับ นั่นก็คือซีรีส์ IronHeart ครับ ที่มีความเชื่อมโยงกับ Iron Man ของโทนี่ สตาร์คซึ่งก็มีตัวละครอย่าง Riri Williams นะครับ โดยเธอนั้นก็มีความเป็นอัจฉริยะและก็มี IQ สูงมาก สามารถสร้างเกราะ Iron Man ของเธอได้นั่นเองครับ เรื่องราวคาดว่าจะเกิดขึ้นในปี 2023 เนื่องจากตัวละครนี้นะครับ จะมาปรากฏในหนังเรื่อง Black Panther Wakanda Forever ในช่วงปลายปีนี้นั่นเองครับ ซึ่งซีรีส์ IronHeart นี้ก็จะสตรีมมิ่งที่ Disney Plus Hotstar ซึ่งก็ยังไม่มีกำหนดฉายนั่นเองครับ ต่อมาครับ มาพูดถึงซีรีส์ Agatha House of Harkness นะครับ ซึ่งเป็นซีรีส์ที่พูดถึง Agatha harkness นั่นเองครับนำแสดงโดยแคทเธอรีน ฮาน เธอจะกลับมารับบทเป็น Agatha harkness ให้กับจักรวาล MCU ต่อไปนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรื่องราวของเธอนั้นยังติดอยู่ในเวทมนต์ของวานด้าตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงท้ายของซีรีส์ WandaVision นั่นเองครับ โดยปมเรื่องราวนั้นอาจจะเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ของ Doctor Strange in the Multiverse of Madness และในช่วงท้ายของซีรีส์ WandaVision นะครับ ใครที่เป็นแฟนป้าม่วงหรือ Agatha harkness นั้น ก็อย่าลืมชมซีรีส์เรื่องนี้ที่ช่อง Disney Plus นั่นเองครับ ต่อมาก็เป็นแอนิเมชันซีรีส์อย่าง Spider-Man Freshman Year ครับ โดยซีรีส์แอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ยเนื้อเรื่องจะถูกเซตให้อยู่ใน MCU แล้วก็จะเป็นเรื่องราวของปีเตอร์ปาร์เกอร์ในช่วงแรกของการเป็น Spider-Man ครับ โดยใช้การนำเสนอในแบบดั้งเดิมเหมือนกับ comic ในช่วงแรกๆนะครับ ซึ่งก็ทำให้เรานั้นได้เข้าใจที่มาของปีเตอร์ปาร์เกอร์ใน MCU มากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งเราก็จะได้ทราบว่าเหตุการณ์ที่เขาโดนแมงมุมกัดนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ เพราะว่าใน MCU นั้นยังไม่ได้มีการนำเสนอเรื่องราวในประเด็นนี้เลยครับ แน่นอนครับซีรีส์ Spider-Man Freshman Year นั้นจะสตรีมมิ่งที่ช่อง Disney Plus นะครับ ยังไงแล้วเนี่ยก็รอติดตามข่าวครับว่าจะกำหนดฉายเมื่อใดครับ ต่อมาเป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับ นั่นก็คือ Armor Wars ครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในซีรีส์ของ Marvel ที่มีการเปิดตัวไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะครับ โดยซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเหมือนเป็นซีรีส์ที่พูดถึงเรื่องราวของ War Machine ครับ เพราะว่าล่าสุดตัวละครตัวนี้ปรากฏในซีรีส์ The Falcon and the Winter Soldier นะครับ และนักแสดงเองเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยเรื่องราวบางส่วนเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับว่า การตายของโทนี่ สตาร์กนั้นจะมีความสำคัญกับซีรีส์ Armor Wars อย่างมากครับ และนอกจากนี้เราก็จะได้รู้เรื่องราวของเจมส์โรดี้มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่ง Armor Wars นั้นก็ยังไม่มีกำหนดฉายนะครับว่าจะฉายที่ช่อง Disney Plus ในวันที่เท่าไหร่นั่นเองครับ ยังไงแล้วเนี่ยก็อย่าลืมติดตามข่าวเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้กันนะครับ ต่อมาครับมาพูดถึงซีรีส์ Marvel Zombie กันบ้างครับ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นแอนิเมชันอีกเช่นเคยนะครับ เนื้อหาเนี่ยจะเป็นการเอาจักรวาล Marvel เนี่ยมาจินตนาการใหม่ครับ แล้วก็เล่าเรื่องราวของซูเปอร์ฮีโร่ยุคใหม่ ที่ต้องต่อสู้กับหายนะซอมบี้ที่กำลังจะแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งก็ได้ผู้กำกับจากซีรีส์ Marvel What If อย่างไบรอันแอนดรูเนี่ยมารับหน้าที่กำกับซีรีส์แอนิเมชัน Marvel Zombie เรื่องนี้ครับ ซีรีส์เรื่องนี้ก็ยังสตรีมมิ่งที่ช่อง Disney Plus เช่นเดิมนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้มีกำหนดฉายนั่นเองครับ ต่อมามาพูดถึงหนังกันบ้างครับ อย่างหนัง Fantastic Four นะครับ MCU ได้เริ่มประชุมกันเมื่อหลายเดือนก่อนครับ แต่ก็ยังไม่มีการระบุชื่อคนที่จะมารับเขียนบทให้กับหนังเรื่องนี้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาดูกันต่อไปครับว่า MCU นั้นจะใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ ที่จะสร้างหนังเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ ถือว่าเป็นความหวังอีกเรื่องหนึ่งครับ ที่จะนำตัวละครอย่าง Fantastic Four กลับเข้ามาสู่จักรวาล MCU อีกครั้งหนึ่งนะครับ Reed Richards ปรากฏมาแล้วในหนังเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness จากจักรวาล Earth 838 นั่นเองครับ เราต้องมาลุ้นครับว่าใน Earth 616 นั้นเหล่า Fantastic Four จะมีใครบ้างนะครับ แต่ผมมองว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยอาจจะได้ฉายในปี 2024 ด้วยซ้ำครับ ยังไงแล้วเนี่ยเราก็อย่าลืมติดตามข่าวของหนังเรื่อง Fantastic Four ครับ ต่อมาครับเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งก็คือ Blade ครับถือได้ว่าเป็นนักล่าแวมไพร์ของ MCU ที่เขาเคยปรากฏมาแล้วในหนังเรื่อง Eternal นะครับในฉากเครดิตนั่นเอง ถึงแม้ว่าเขาจะมาด้วยเสียงก็ตามครับ แต่ความตื่นเต้นที่เราจะได้เห็น Blade ในอนาคตในจักรวาล MCU นั้นเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจและหลายคนตั้งตารอครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีรายงานหลุดออกมาว่าหนังเรื่อง Blade นี้นะครับจะเริ่มมีการสร้างกันในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าแล้วครับ แน่นอนครับ Blade ของ MCU นั้นเนี่ยนำแสดงโดย Mahershala Ali นั่นเองครับ ถือได้ว่าหลายคนตั้งความหวังไว้สูงมากกับ Blade ของ MCU นะครับยังไงแล้วเนี่ยต้องมาติดตามข่าวคราวของหนังเรื่องนี้กันต่อไปครับ ต่อมาครับเป็นซีรีส์ที่หลายคนตั้งตารออีกเรื่องหนึ่งนะครับนั่นก็คือ Loki ซีซั่นที่ 2 ครับหลังจากที่ end credit ของ Loki ซีซั่นแรกจบลงนะครับเราได้เห็นการประกาศอย่างชัดเจนว่าจะมีซีซั่นที่ 2 อย่างแน่นอนครับถือได้ว่าเรื่องราวของ Loki นั้นยังเป็นอะไรที่ขายได้ต่อไปของ MCU ครับเรียกได้ว่าเป็นวายร้ายที่หลายคนรักมากๆนะครับแม้ว่าในจักรวาลหลักเขาจะจากไปแล้วก็ตาม แต่ในไทม์ไลน์อื่นเนี่ยก็ทำให้เขายังมีชีวิตอยู่ในจักรวาล MCU อยู่เหมือนเดิมครับเรื่องราวของ Loki นั้นเราอาจจะได้เห็นเขามาอยู่ในไทม์ไลน์หลักอีกครั้งหนึ่งนะครับจากการที่ซีรีส์เรื่องนี้ในซีซั่นแรกเนี่ยเป็นหนึ่งเหตุผลหลักที่มีการแตก multiverse เกิดขึ้นของจักรวาล MCU นั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเส้นเวลา จักรวาลคู่ขนานต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องราวเหล่านี้ยังต้องถูกขยายความแล้วก็ลงรายละเอียดอีกมากครับดังนั้นซีรีส์ Loki ซีซั่น2เนี่ยน่าจะมาเติมเต็มเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เรายังสงสัยกันอยู่ให้สามารถเข้าใจในจักรวาล MCU ในเฟสที่ 4 มากยิ่งขึ้นนะครับต้องรอชมที่ Disney Plus Hotstar เช่นเดิมครับนอกจากนี้ครับซีรีส์ Marvel What If ซีซั่นที่ 2 ก็ยังรอให้เราได้ชมต่อไปอีกนะครับเรื่องราวความจริงทางเลือกอื่นๆที่เกิดขึ้นในจักรวาล MCU ของเรานั้นเนี่ยมีอะไรที่ต้องพูดถึงอีกมากครับตัวละครบางตัวอาจจะมีบทบาทบางอย่าง ที่เราคาดไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้นในซีรีส์ Marvel What If นั้นเนี่ยสามารถเสกสรรจินตนาการนี้ให้เราได้รู้สึกแปลกใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ เราอาจจะยังคงได้เจฟฟี่ไรท์นะครับกลับมาพากย์เสียงตัวละคร The Watcher กันอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งเรื่องราวในซีซั่นที่ 1 นั้นจบลงด้วยเหล่า Guardians of the Universe ได้มีการต่อสู้กับ Infinity Ultron นั่นเองนะครับ ในซีซั่นที่ 2 จะมีเรื่องราวเป็นอย่างไรบ้างนั้นเนี่ยเราต้องมาติดตามครับ ได้ข่าวมาว่าเราจะได้เห็นตัวละครในเฟสที่ 4 ของ MCU หลักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชางชีนะครับตัวละครจาก Eternal จะถูกพูดถึงในซีรีส์ Marvel What If เรื่องนี้ด้วยนั่นเองครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเรื่องราวของหนังและก็ซีรีส์ที่เป็นข่าวลือต่างๆ ที่กำลังถูกพัฒนาบท หรือกำลังดูท่าทีอยู่นะครับว่า Marvel Studio จะสร้างดีหรือไม่สร้างดีครับ ไม่ว่าจะเป็นหนัง Captain America ภาคที่ 4 นะครับ ที่แน่นอนครับอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับแซมวิลสัน Captain America คนล่าสุดของ MCU ครับ หลายคนบอกว่าแซมวิลสันยังไม่เหมาะที่จะเป็น Captain America นะครับ แต่ผมมองว่า MCU เนี่ยจะต้องปูทางอะไรสักอย่างหนึ่งให้เราได้รู้สึกว่าเขาเหมาะสมกับการที่จะเป็น Captain America คนใหม่ อย่างสมศักดิ์ศรีของ MCU ครับ รวมถึงซีรีส์ Werewolf by Night นะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับตัวละคร Moon Knight หรือแม้แต่เรื่องราวของ Nova เองเนี่ยก็มีข่าวมาเรื่อยๆครับว่า MCU นั้นจะมีการเอาตัวละครเหล่านี้มาพูดถึงนะครับ นอกจากนี้ครับตัวละครแมตต์เมอร์ด็อกเนี่ยมีข่าวมาว่า MCU นั้นจะสร้างเป็นหนังหรือซีรีส์ให้กับตัวละครตัวนี้นะครับรอดูการประกาศอย่างเป็นทางการที่งาน Disney Plus Day นะครับและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของการอัปเดตหนังและก็ซีรีส์ของ MCU ล่าสุดครับ โดยวันกำหนดฉายของหนังและก็ซีรีส์เรื่องหลังๆเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายได้ในอนาคตครับ แต่ณตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่า MCU ของเรานั้นจัดเต็มเกี่ยวกับหนังแล้วก็ซีรีส์มากมายนะครับ อย่างที่บอกครับห้ามป่วยห้ามเจ็บห้ามตาย ถ้ายังรักในจักรวาล MCU ของเราอยู่นะครับ เอาเป็นว่าใครมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับหนังแล้วก็ซีรีส์ต่างๆของ MCU นะครับ สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับ ถ้าคณะพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไป ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ